ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ครับพบกับผมนะครับปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ วันนี้นะครับเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ก็ได้จัดส่งนะครับเป็นตัว L4018 นะครับจดทะเบียนปี 60 นะครับตอนนี้ลูกค้าที่อำเภอสบปราบจังหวัดลำปางนะครับ ได้มาชมรถแล้วก็ได้ วางมัดจำไว้นะครับ แล้วก็ถึงเวลาเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ ได้ออกเดินทางตี 5นะครับ ก็ลูกค้าเอาตัวใบมีดด้านหน้านะครับ แล้วก็ ผานจะเป็นของตาช้างครับ แล้วก็จะมี ตัวตัดหญ้าไอตัว ชักล่องนะครับ ตัวนี้ ตัวชักล่องของ LCS แล้วก็ ผานขุดมันนะครับของ LCS นะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้สั่งเพิ่มเติมไปนะครับ <coughs> นี่ฮะตัวนี้เราก็จัดหาให้ได้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอาอะไรนะครับ ตอนนี้เราก็จัดหาให้นะครับ ตอนนี้เราก็ไปส่งพรุ่งนี้เช้าพร้อมกันเลยครับ อุปกรณ์นะครับ ครบเซตนะครับไปทำไร่มันนะครับ ตอนนี้ก็แน่นหนาครับตัวนี้แน่นหนาเหล็กดีนะครับเหล็กหนานะครับ ของค่าย LCS ตัวนี้นะครับลูกปืนดีลูกปืนใหญ่นะครับ หัวใหญ่ครับโค้งหนาตัวนี้ครับตัวนี้ของ LCS ของเรา นะครับ แล้วก็ จะมีนี่ ตัวนี้เราแถมกาดหน้าเพิ่มนะครับ ก็แถมให้ด้วยนะครับ ตอนแรกไม่มีมานะครับ นี่ฮะผานเป็นตาช้างนะครับของคู่ตัวนะครับ เป็นใบ22 6คูณ22นะครับ ตัวนี้ ผานสีเดิมลูกค้า แล้วก็ตัวรถก็ปรับสภาพให้ทั้งคัน สวยสดนะครับ ตัวนี้สวยสด เต็มที่นะครับปรับสภาพเต็มที่เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนะครับก็สวยงามนะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้วางมัดจำไว้นะครับนี่ ติดตามมานานครับลูกค้านะครับนี่ ตัวนี้ก็ใหม่หมดนะครับ เป็นพวกโซ่ข้างสองข้างใหม่หมด แขนตัวนี้ใหม่ตัวนี้ใหม่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ใหม่หมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ให้ใหม่ด้วยถ่ายน้ำมันท้ายน้ำมันเครื่อง ให้ใหม่หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ยาง ใหม่ทั้งหมด4เส้นนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปใช้งานจบๆเลยนะครับ ปี 60 นะครับ จบไปไม่แรงนะครับ จบไปไม่แรงรอด 400,000นะครับ ตอนนี้เฉพาะชุดใบมีดด้านหน้ากับพานพวนนะครับ ตัวนี้รอด 400,000นะครับ นี่ครับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถสวยๆแบบนี้ก็สามารถโทรได้นะครับ 0943945978 นะครับ 0943945978 นะครับปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นสติกเกอร์คุณภาพนะครับ ตัวนี้การันตีคุณภาพให้รับประกัน 1 เดือนนะครับ หลังจากออกจากอู่นะครับ ลูกค้านี่ฮะ ก็สวยๆนะครับ เพราะว่ารถเด่นอยู่แล้วนะครับรถปีใหม่นะครับรถแน่นมากเครื่องเกียร์ดีนะครับ เป็นรถไล่นะครับ ตอนนี้กาบหน้าก็สวยนะครับบูชสลักอะไรตีให้ใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับ ลูกค้าไปใช้งานได้เลยนะครับนี่ นะฮะ สวยๆนะครับ ลูกค้าสวยๆเลยนะครับรถเราก็เก็บงานได้สวยอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะการันตีคุณภาพให้นะครับ ตัวนี้ ไฟยกเลี้ยวอะไรใหม่หมดทุกอย่างไฟยกเลี้ยวใหม่กล่องเครื่องมือใหม่นะครับ ตัวนี้ เนี่ยฮะสวยๆนะครับ สวยๆมากตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ย้ำอีกทีนะครับ 0943945978 ครับท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้ครับปรึกษาได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ของเราก็เป็นกันเองอยู่แล้วครับตอนนี้นะครับ เป็นกันเองอยู่แล้วครับผม นะฮะของผมก็ทำรถมาก็ประสบการณ์ก็น่าจะตกประมาณ 7-8 ปีนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ต้องกลัวนะครับรถทั้งคันเราทำได้หมดทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ก็สามารถที่จะการันตีคุณภาพให้ลูกค้าได้นะครับ ตัวนี้ นะครับเนี่ยฮะ ก็ รุ่นอื่นนะก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะโทรมาได้นะครับ สั่งจองไว้ได้นะครับ หรือว่าสอบถามได้ว่ามีรุ่นนี้มาไหมหรืออะไรก็โทรมานะครับ ตัวนี้ นี่ฮะชุดใบมีดด้านหน้า แล้วก็กาบหน้านะครับ ตัวนี้เราใส่ให้ครบ นะครับ ตอนนี้เราก็จัดส่ง อำเภอสบปราบจังหวัดลำปางครับผม ยังไงก็ขอฝากไว้นะครับ ลูกค้าที่ติดตามในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ ชมในช่อง เพจของเรานะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะครับ แล้วก็มีอะไรผมจะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเพจของร้านเรานะครับ ผม วันนี้ก็ปฐมแทรกเตอร์นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ เนี่ยเอาเหล็กไวนะครับ หน้าหลังไวนะครับยางใหม่สี่เส้นพร้อมใช้งาน นะครับ แต่เรารถร้านเราไปเองนะครับ วันนี้ร้านเราไปเองนะครับก็ไม่ไกลมากเราจะเอารถร้านเราไปครับ ถ้าเกิดไกลมากก็ต้องอาศัย รถจ้างนะครับตัวนี้ แต่เราก็สามารถที่จะส่งได้ทั่วประเทศนะครับตอนนี้ทั่วประเทศเลย